บวนมีบ้างไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีมี
อ๋อเหรอ
แต่ตกตึกมันใหญ่มากนะ
<laughs>
ค่ะเห็นว่าเดี๋ยวมีคลิปอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่ 10 แล้วนะครับ
ที่ 10
ปีที่ 10 ค่ะ
ของมีเทศมีทอล์กไม่แน่ใจว่าใครมาตั้งแต่ปีแรกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมี
ปีแรกยกมือไหมยกมือขึ้น
ใครมาตั้งแต่ปีแรกไหมครับเมื่อ
โอ้โห
ประมาณ 11ปีที่แล้วสุดยอดมากนะครับ
อายุวันโนสุขังพลังจริงๆ
อยู่ให้ถึงปีที่50นะครับเพราะว่าปีที่50เราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อ๋อ ก็คือชุดนี้จะไม่อยู่แล้วปีที่50
พี่ไปเกิดใหม่แล้วมาดูทันนะ
<laughs>
ไปเกิดใหม่แล้วมาดูทัน
เราจะมีวิดีโอนะครับเป็นคลิปวิดีโอประมวลภาพกันนะครับมีงานมีเทศมีทอล์กตลอดในช่วง
ค่ะ
9 ปีที่ผ่านมา ขอเชิญชมเลยนะครับ
ดูซิเผื่อมีเราอยู่ในภาพนั้นด้วยค่ะ
ครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 ซึ่งเป็นปีแห่งการฉลองปีพุทธชยันตี 2,600 ปีของพระพุทธศาสนา เราก็ได้มีการจัดงานมหกรรมเทศนาธรรม มีเทศมีทอล์กขึ้นมานะคะ และในปีนี้นะคะก็ปี 2566 นับเป็นปีที่ 10 ของการจัดงานมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 9 ปีในการจัดงาน เราก็ได้รับเมตตาอย่างยิ่งจากพระเดชพระคุณเจ้านะคะ พระนักเทศระดับประเทศท่านเมตตามาเป็นธรรมวิทยากรให้เรานะคะ แล้วก็ได้รับความกรุณาจากทางห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะรวมถึงห้างเซ็นทรัลนะคะหลายสาขาที่อยู่ตามต่างจังหวัดในการให้พื้นที่เราจัดกิจกรรมงานบุญใหญ่ครั้งนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงอาจารย์นักพูดระดับประเทศที่มาช่วยกันในการนำเสนอเรียงร้อยธรรมะให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งในการจัดงานมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กนะคะ 9 ปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จนะคะอย่างดียิ่งนะเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการก็คือได้เผยแผ่ธรรมะนะคะทำให้พี่น้องประชาชนนะคะได้เห็นทางออกของปัญหานะคะสามารถที่จะทำให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนได้รวมถึงใครที่ไม่ได้มีความทุกข์ความเดือดร้อนนะคะปกติสุขดีก็สามารถพบความสุขเพิ่มมากขึ้น ก็ได้อย่างที่เราต้องการตามวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะในการจัดมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กเราก็ยังได้เปิดโอกาสนะคะให้ทุกๆท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลนะคะสะสมเสบียงบุญร่วมกันนะคะด้วยการทำบุญนะคะซึ่งตลอด 9 ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกท่านทราบไหมคะว่าเราได้เงินทำบุญทั้งหมดเท่าไหร่ปุ๊กเห็นแล้วยังตกใจเลยนะคะ 8,497,340 บาท 25 สตางค์ค่ะ ซึ่งเงินทั้งหมดนะคะเราก็ได้นำไปมอบให้นะกับหน่วยงานองค์กรสาธารณกุศลต่างๆ ทุกปีเป็นประจำนะคะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะคะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ เราก็ได้บริจาคไป 3,200,000 บาทนะคะ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย บริจาค 1,100,000 บาท จัดสร้างอาคารเรียนนะคะแล้วก็อาคารอเนกประสงค์ต่างๆให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะจำนวน1 ล้านบาทค่ะแล้วก็ยังได้มีโอกาสนะคะช่วยงานนะคะกับทางศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยอีก 1,6,090 บาทค่ะแล้วก็มีมูลนิธิชัยพัฒนา 800,000 บาทมูลนิธิบ้านแพ้ว 200,000 บาทมูลนิธิรามาธิบดี 100,000 บาทแล้วก็มีโอกาสได้ช่วยภาคอีสานน้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปี 2562 นะคะอีก 50,000 บาทและที่สำคัญนะคะพวกเราได้มีโอกาสทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนะคะเป็นเงิน 1,41,250 บาท 25 สตางค์ค่ะ ปุ๊กก็ต้องเรียนนะคะทุกท่านนะคะว่าขอให้พวกเราได้ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะแล้วก็ขอให้บุญกุศลนะคะที่พวกเราได้ร่วมกันทำมานะคะให้ทุกท่านได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งที่คาดหวังปรารถนามีความเจริญในทางธรรมและทางโลกทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านต่อไปในการจัดงานมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์กปีที่ 10 เสบียงบุญในวันนี้ด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ
9 ปีที่ผ่านมานะครับปีนี้เป็นปีที่
ค่ะ
10 แล้วนะครับ
จริงๆอาจารย์ขาเราถ้าเรานับว่าเราจัดทุกปีเนี่ยมันก็เกินนะ
เกินครับเพราะว่าเรามีหยุดโควิดไปไงฮะ
หยุดโควิดหยุดน้ำท่วมใช่ไหม
หยุดนะฮะหยุดน้ำแต่เราหยุดน้ำท่วมไม่ได้นะมันท่วมซะก่อนนะครับนะฮะ
อ๋อ
แต่หมายถึงว่าช่วงนั้นเราพักนะครับ นะ
แล้วก็มีการปิดถนนแล้วเราก็ต้องหยุดอีก
เฮ้ยแต่ปิดถนนนี่เราจัดนะจำได้ไหม
จัดเหรอ
จัด
อ๋อฝ่าถนนมาใช่ไหม
ว่าถนนนี่ไม่ทราบมีใครมาช่วงนั้นบ้างนะครับเพราะว่าเขาตั้งแคมป์กันอยู่ตรงแจ้งวัฒนะนี่เลยฮะ
ใช่โอ้นี่จะถึง22พฤษภาด้วยเนี่ย
ถูกไหมฮะ
วันครบรอบอันนั้นของเขา9ปี 8-9 ปี
ของเรานี่
ของเราปีที่10 ค่ะเราก็ต้องฝ่าถนนมา
จริงๆมันเป็น 11อะไรแล้วแต่เรานับเป็นปีที่10
ค่ะเรานับเป็นครั้งที่10ดีกว่าเนอะ
เราอาจจะมีหยุดหายไปช่วงโควิด
ครั้งที่ 10
จนกระทั่งเรามีมิตรเป็นโควิดประจำถิ่นนะครับ
ด้วย อ๋อ
ตอนนี้ก็แปลว่าโควิดมันอยู่กับเราไงฮะ
อ๋อ
มันไม่ได้ไปไหนก็เวียนอยู่แถวตามนี้แหละครับถูกไหมครับ
ค่ะ
อาจารย์สังเกตไหมตอนที่โควิดมาใหม่ๆพี่แอ้
คุ้นเคยกันแล้วเนาะ ค่ะ
เราจะกลัวกันมากเลยไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าจัดงาน
มาก
ครับ
เมื่อปี 2562
ไปไหนก็ใส่แมสเจอกันก็ถามว่าระวังนะระวังนะ
ระวังอย่าออกนอกบ้าน
ตอนเนี้ยพอเจอกันไม่ถามเหมือนกันละ
ถามว่า
ติดยัง
ติดหรือยังอะ ตอนนี้
ติดยังรู้สึกมันทันสมัยไงไม่รู้ถ้าใครติดแล้วเนี่ย
ใครไม่ติดเหมือนตกยุคเลยนะครับ
พี่ ยังไม่ติดเลยอ่ะไม่ติดเลย
ไอ้พวกติดใหม่ๆนี่ก็มีรอดมาหลายซีซั่นเลยนะ
คือ
ใช่ใช่
คงสูงไม่ถึงมั้ง
โควิดหาไม่เจอ
คงสูงไม่ถึงโควิดหาไม่เจอใช่
จริงผมไปไหนเนี่ยมีแต่คนถามอาจารย์ติดหรือยัง ติดยังเรามีความรู้สึกว่าถ้าไม่ติดมันผิดด้วยเหรอ
ในสุดก็เลยตัดสินใจติดซะ
ติดซะ
กลายเป็นชนส่วนน้อยไปแล้วเหรอคนที่ไม่ติดไหนใครไม่ติดโควิดบ้างยกมือขึ้นสิโอ
โอ้ย
้
โอ้ดีจังเลย
ยเราหาเพื่อนได้แล้ว
โอ้สุดยอด
นี่
ผมเนี่ยนะ อันนี้เล่าให้ท่านฟังนะผมไม่ติดมา2 ปีนะเพราะว่าพยายามเก็บตัวมาก
ฮะ ไม่ติดมา2
ใช่
ไม่ติดมา 2 ปีแล้วมีอยู่วันหนึ่ง
ปี
ผ่อนคลาย
เพื่อน
อ๋อเพื่อน
บอกลูกสาวจะแต่งงานอาจารย์ช่วยมาเป็นประธานกล่าวหน่อย
ค่ะ
โอ
ไอ้เราเอ้ยนานๆลูกสาวเพื่อนจะแต่งทีไป
้
เอ้ย
ไปเลย
ทีเดียวนั่นแหละ
กลับมาติดทั้งบ้านเลยผมไปเอามา
อ๋อเหรอ อ๋
ผมไปคน
โอ้
อ
เดียวนะแต่เอามาติดทั้งบ้านเลย
ภาชนะบรรจุเยอะดี
แต่ ก็เป็นถือว่าเป็นคนมีน้ำใจไง
ค่ะเผื่อแผ่
ไม่ใช่รับคนเดียว เอามาแจกเพื่อนด้วย
ใช
ไม่น่าเรายังคิดอยู่เลยว่าโอ้โหทนมาได้2
่
ปีอุตส่าห์ไม่ติด
ทำอย่างหนึ่งก็คือว่ามีเทศมีทอล์ก10 ปีที่ผ่านมามันมีความเปลี่ยนแปลง9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ
ท่านก็จะเห็นว่า
9 ครั้ง9 ครั้ง
9 ครั้งไปแล้วเนี่ยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่10เนี่ยท่านถ้าใครมาตลอดก็จะพบว่าเปลี่ยนไป
ค่ะ จริงอะ
มีดิครับ
ใครที่มา
พิธีกร นะ
9 ครั้งบ้างคะ
มีไหมฮะครบเลยทั้ง9 ครั้งมีไหมฮะ
โอ้มี
อ๋อมีนะฮะ
8 ครั้งแล้วคะ
มีไหมครับ
5 ครั้งอ่ะ5 ครั้ง โอ้มียกสูงๆแล้วค่ะมือของท่าน
เยอะขึ้นเยอะขึ้น
โอ้ขอบคุณมาก
เองเนาะ 5 ครั้ง
แต่
เห็นไหมคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ต้องถามไว้ก่อนเพราะว่าในครั้งต่อๆไปไม่แน่ว่าท่านจะจำครั้งได้หรือเปล่านะครับ ผม มานั่งแล้วก็งงเอ๊ะมางานอะไรอย่างนึกไม่ออกพอดีนะครับใช่ไหมฮะ
มางานอะไรแล้วมือไม่พอนับอะไรเงี้ยนะ
คือ ที่บอกว่าเห็นเปลี่ยนแปลงท่านจะพบว่าเมื่อก่อนนี้โอ้โหเรานะผู้ดำเนินรายการนี่นะครับเป็นหน้ากระดานเลยนะครับ
เยอะเต็มไปหมดค่ะ
ครับ
จนกระทั่งผู้ดำเนินรายการก็มีล่วงลงไปบ้าง
ครับ
ก็มีหายไปบ้างนะครับ
มีทั้งร่วงมีทั้งโรยฮะ
มี
อ๋อเหรอคะ
ฮะ
เหรอคะ
ก็คือท่านอาจารย์ผานิช
อาจารย์เถิบมาข้างหน้าที่เวลาเขาพูดถึงโรยอะ
ท่านอาจารย์ผานิชกาตมาระ
ไปแล้วไปได้
ครับ
ท่านไปรอจัดมีเทศมีท้องอยู่ข้างบนแล้วนะครับถูกไหมครับนะ
3-4 ปีแล้วนะ ค่ะไปเตรียมพร้อม
อ๋อไม่ได้รอหรอกครับไปกับพระภาสกรข้างบนฮะ
ไปเตรียมพร้อม
โอ้ท่านภาสกรไปแล้ว
พระวิทยากรก็ไปด้วย
ครับ
ทราบไหมคะท่านภาสกรไปแล้วเนาะ
พระภาสกรนี่ก็เป็นขอทีดีเป็นพระลูกชายของอาจารย์ระวีภาวิไล
ค่ะ
ครับ
นะท่านคงจำได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
โอ้เสียงดังตอนนั้นขออะไรนะอโหสิกรรมอะไรต่ออะไรนะองค์เดียวเลยที่มีสอนแปลกๆเนาะ
แล้ว
ครับ
แล้วก็มีพระที่เป็นพระวิทยากรก็อยู่ๆก็เปลี่ยนไปเป็นฆราวาสก็มีนะครับ
ครับ
นะ
การเปลี่ยนแปลงนี้มีแปลกๆเยอะเหมือนกันฮะ
มีแปลกๆเยอะแล้วก็
ท่านมหาน่ะเหรอ
ฮะ
คือ
ท่านมหาใช่ไหม
โลกมันมีเปลี่ยนไปก็บอกอะไรนะ บางทีตอนนะครับบวชเป็นไพวันแต่สึกไม่กี่วันก็เป็นแพรรี่นะ
โอ้โห
อย่างนี้ก็มีถูกไหมครับ โลกมันมีความเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ
แต่แพรรี่ไม่เคยมาเนาะ
ไม่เคยมา
แหมไม่งั้นเราจะเสียดายมากเลย
เพราะฉะนั้นท่านต้องมาให้ครบทุกครั้งท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ครับ
เก็บเป็นตำนานของเราเองแล้วที่สำคัญเนี่ยที่เราอยากให้มาทุกครั้งเพราะอะไรอาจารย์ทราบไหม มีโปสเตอร์ค่ะ
นี่
โปสเตอร์ของทุกรูป
ทีเด็ดเลยแล้วสำคัญคือ
มีลายเซ็น
โอ้โห
ของทุกรูปอีกเหมือนกัน
และแต่ละปีก็ไม่ซ้ำรูปด้วย
ไม่ซ้ำรูปด้วย
ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้าใครเก็บโปสเตอร์อันนี้ไว้ด้วยใส่กรอบหรือก็บริจาคหรือให้โรงเรียนหรือจะไว้ในชุมชนไว้สักการะเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของทั้ง10 ครั้งไม่เหมือนกันและปีนี้ถ้าใครไม่มาเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะแล้วมีรูปไหนมาอีกบ้างล่ะปีนี้หลังจากที่
มายังมายัง มาหรือยังมายัง มายัง มาแล้ว ฮะ โอเคโอเคงั้นได้แล้วไหม
หายไป2รูปแล้วเนี่ยนะ
ครับ
มีรูปไหนมาไหมมีแปลกใหม่กว่าเดิมคือเทศสามธรรมาสโอ
นี่แหละ
้
คราวนี้แหละคราวนี้แหละ
ครับ
เทศสามธรรมาสนะ
ถูกไหมฮะ
แล้วก็ใช้ใน
คือพระสามรูป
คือใช้สามธรรมาสในเวลาที่สามารถกำหนดได้
ถูก
ซึ่งสมัยก่อนสามธรรมาสใช้เป็นวันนะพี่
โอ้โหกันยาวเลยแหละ
ครับ
ที่สำคัญ2รูปใน3รูป เป็นฝาแฝดค่ะ
โอ้
โอ้นี่คุณ ONUMA เกษตรพืชผลโอเคแมสนี่
สุดยอด
นิมนต์มาเฉพาะเลยนิมนต์มาเฉพาะเลยเดี๋ยวได้เห็นกันพระฝาแฝด
เราเคยมีนักมวยฝาแฝดคือเขาทรายกับเขาค้อ
ใช
ครับ
่
แต่วันนี้เรามีพระฝาแฝด
ใช่
เป็น พระอะไรเดี๋ยวก็รู้
พระฝา
ครับ
เอ้าเราไม่เคยนะไม่เคยมีนะ
ไม่เคยมีไม่เคยมี
ใช่ค่ะใช่
เอามาแล้วสวัสดีค่ะ
ปรบมือต้อนรับคุณ
สวัสดีค่ะ
ONUMA เกษตรพืชผลอีกครั้งครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่งาน
อือหือ
นะครับเป็นทุกอย่างของงานนะครับ
เป็น
ครับ
ทุกปี
แม่ลูกสามด้วยนะ
ว่าแม่ลูกสาม
ทุกครั้ง เธอท้องจบปีที่2เธอท้อง
อ่า
ครับ
อืม
พอจบปีที่3เธอ ก็ท้องอีก
<laughs> ค่ะ
3 ท้องค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
ตอนนี้จบแล้วเพราะว่าครั้งที่10แล้วไม่ไหวนะปุ๊ก
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพี่แอพอแล้วค่ะนะฮะ
ไอ้ไหวมันยังไหวอยู่นะครับแต่ว่า แต่พอเถอะครับ
พอเถอะครับพอนะครับนะฮะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกเลยนะว่าพวกเราทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยนะฮะพี่แอ้
โชคดีมากครับ
เพราะ
นะฮะอาจารย์เนจนโอ้โหเราจะมีโอกาสมาฟังธรรมพระ 9รูปนะฮะได้
ใช่ครับ
ในวันเดียวกันที่เดียวกัน
อย่างนี้ ปุ๊กว่ายากมากนะตัวพวกเองยัง
ยากค่ะ
ใช่
ทำไม่ได้เลยนะถ้าไม่มีเทศมีทอปุ๊กก็ฟังไม่ได้ครบขนาด
ยาก ใช่ใช่
หลาย
นี้
ตอนหยุดโควิดไปเนี่ยเราคิดถึงเลย
คนนี่ชอบ ไปทำบุญ9วัด
ใช่ค่ะ
แต่
ต้อง
ใช่
มาที่เซ็นทรัลเนี่ยเจอพระ9รูปนะครับอย่างน้อยนะครับ
ไปเอง มาที่นี่แอร์เย็นฉ่ำมีอาหารรับทานพร้อมมีห้องน้ำโอ้โห
สุดยอด
จะสบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่แหละคือธรรมสภาบนสวรรค์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
พร้อม ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะที่พวกเราได้มาทำบุญกันนะฮะไม่ใช่บุญแค่ฟังธรรมนะคะอาจารย์ทุกท่านเราจะยังได้ทำบุญในหลายอย่างก็คือสังฆทานที่ได้ทำเนี่ยค่ะ
ครับ
ร่วมกันไปแล้ว
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเราจะไปที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
อ๋อครับดียอดเยี่ยมเลย
ต่อบุญกันอีก
ค่ะ แล้วก็เรายังมีอะไรต่ออะไรให้ท่านได้ร่วมบุญอีกจิปาถะ
ค่ะ
ขอ
เยอะแยะไปหมดที่สำคัญเราวิทยากรเนี่ยเราจะมีการเดินไปพบปะประชาชนด้วยนะ
ถูกต้องเลยครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นใครอยู่ที่ไหนยังไม่มาเพื่อนใครใครอยากจะบอกบุญใครรีบโทรศัพท์ติดต่อส่งไลน์ชวนกันมาเลยค่ะแล้วก็ที่ไลฟ์
ใช่ Facebook Live ของ
Facebook Live
OKMAT นะคะค่ะ
ค่ะ
บอกคิวไว้นิดนึงนะครับท่านจะได้นั่งอยู่ที่นี่นั่งนานๆยาวๆเลย
ใช
ค่ะ
นะค่รับเริ่มจากคิวแรกเลยเนี่ยนะครับหลังจากนี้เนี่ยนะก็จะเปิดฉากด้วยนะครับพระพรหมบัณฑิต
โอ
ใช่ค่ะ
้
นะฮะ
พระอาจารย์มาถึงแล้วนะคะ
อาจารย์มาถึงแล้วนะครับในช่วงที่2นะครับก็จะเป็นพระธรรมวชิระเมธีนะครับ
เจ้าคุณมีชัย
ท่านเจ้าคุณมีชัยนะครับวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารนะครับ
เจ้าค่ะ
แล้วต่อมาในคิวที่3นี่นะครับก็จะเป็นพระธรรมกิติเมธี
ค่ะ
พระอาจารย์เกษมนะครับวัดราชาธิวาสราชวิหารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยเทศสามธรรมาสอย่างที่เราได้
โอ
ใช่ค่ะ
คุยไปแล้วนะครับ
้ ช่วงเที่ยงนี่เลยนะคะ
ครับก็มีนะครับพระมงคลธรรมพาน นะครับวัดเสมียนนารีนะฮะ
ใช่ค่ะ
พระครูศรีธรรมประสิทธิ์นะครับวัดหลักสี่พระอารามหลวง
ค่ะ
ค่ะ
พระครูวิสุทธธรรมประสิทธิ์นะครับวัดหลักสี่นี่แหละฮะ
นี่ไง ที่ว่าแฝด
พระคู่แฝดพระ
ครับ
พระคู่แฝด
มหาศีลพระ
วชิระปฏิภาณพระมหาวีรพลนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
วัดโพ
วัดโพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยอันนี้โอดีดังมากทางโซเชียลเลยนะครับพระครูสังฆรักษ์นะครับพระอาจารย์ศักดาสุนทโร
ค่ะ
ยังไม่สึกใช่ไหม
ยังครับ
ยัง
<laughs> ยังอยู่
โอ้ยโล่งอกโล่งอก
โอ้ไม่
มีคนตกใจยิ่งกว่าเราอีกนะข้างล่างตกใจยาวค่ะยาว
ยัง
อย่านะคะอย่านะ
ยาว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 ค่ะยาว
อย่านิมนต์ท่านไปนะเจ้าพระคุณเอ้ย
นะครับอันนี้ท่านมาจากจังหวัดตราดเลยมารอแล้วนะครับแล้วก็ต่อด้วยพระครูธรรมนะครับพระครูวินัยทรกิ